สวัสดีครับพี่น้องครับ เชือกทองคำมื้อนี้มาเล่นอยู่น้ำทงไฮ่ทงนาครับ
ดอนเพิงครับดอนเพิง
อากาศ อากาศดีๆครับ อากาศดีๆมาหาเล่นน้ำทงไฮ่ทงนาเยี่ยมยาม
นาตีนาตี
พ่อแม่พี่น้องผู้ ฮักควายเลี้ยงควายทั้งหลาย เดี๋ยวมื้อนี้มาพ้อควายอีกคอกหนึ่ง มาคุยกันเล่นครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
พ่อพ่อหยังครับ
พ่อไหมครับ
พ่อไหมเนาะ
ครับ
อยู่บ้านใดครับพ่อ
บ้านบอครับ
บ้านบอ ตำบลครับ
ท่านย่าครับ
อำเภอ
กมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ ที่พ่อมีควายจักตัวพ่ออยู่นี่
ประมาณสี่ตัวนี่แหละครับ
มีควายสี่ตัว
ครับ ในท้องสอง
เป็น ท้องสองมาพ่อ
ครับผม
อืมอันนี้แม่ยังครับนี่
อันนี้แม่ค่ำครับ
แม่ค่ำเนาะ
ครับแม่ค่ำ
แม่ค่ำนี่ ท้องมาพ่อ
ครับมาจากอุทัยครับตัวนี้ครับ
โอ้ควายตัวนี้มาจากอุทัย
ครับผม
โอ้ ควายอุทัย
ครับผม
ไอ้ท้องก็พ่อใดครับพ่อ
คุยดอนไหมครับเจ้าคุณพ่อได้บ้านได้ใบมาอยู่ไหมครับ
โอ้โห
ครับ
เอาไปโค้มตัวพ่อ
เอามาเชื่องเทียมสิครับ
โอ้เสริมอ๋อผสมหลอดบ่
ครับผม
ผสมหลอด อ๋อหมอบ้านหัวแหดบ่
แมนครับ
โอ้ จะสิเป็นตัวดีเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเป็นเป็นน้ำเชื้อหลอด
ครับ
พ่อเลี้ยงควายมาโดนปานไหนแล้ว
ก็ประมาณหกเจ็ดเดือนเลยละครับ
อืม
ก็สิเอาเริ่มมันเริ่มเลี้ยงอยู่ทงหน้าครับเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบไปแน่แหละครับ
โอ้ยพ่อออกมาอยู่หน้า
ครับผม
นอนหน้าบ่พ่อ
แมนครับมีคอกไก่ไข่พร้อมครับ
โอ้เลี้ยงไก่ไข่พร้อม
แมนครับนั่นครับคอกไก่ก็อยู่ไก่นั่น
โอ้อยู่นี่เนาะใกล้ๆนี่
ครับผม
ป่านนี้เลี้ยงปลาน้ำ
ครับกบน้ำครับใกล้ขึ้นแล้วครับ
ปลาพร้อมกบพร้อม
ครับ
โอ้มื้อหน้าจะมากินข้าวปลาน้ำนะพ่อ <laughs>
ได้ครับได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวปลาน้ำ
กำลังอีกขึ้นครับ อีกสองสามมือก็ไปขึ้นโปโลแล้วครับนี่ครับ
โอ้
ครับ
พ่อบ้านนี้ไอ้คิดยังไงพ่อคือ เอาควายมาเลี้ยง
โอ้ยลูกสาวแนะนำให้มาอยู่ทงอยู่ทาบ่อยู่บ้านมันขี้ดื้อกันเลยให้มาอยู่ทง
<laughs>
<laughs> เอามาลามไปทงคือข้วยนี่
โอ้ ลูกสาวเลยให้มาอยู่หน้า
แมนครับ
ก็เลยหาควายให้เลี้ยง
ครับ
อืมตะกี้เคยเลี้ยงบ่ครับพ่อ
ตะกี้ก็เคยเลี้ยงอยู่แต่เป็นหนุ่มเหมือนครับเลี้ยงปล่อยคุ้ยปล่อยครับ
เป็นควายแบบว่าปล่อยไปน้ำไฮ่น้ำนาเนาะ
ครับปล่อยน้ำทงน้ำทาครับ
ครับ
คำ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 
บาดนี้ก็ห้องจะกลับมาเลี้ยงใหม่
แมนครับกลับมาเลี้ยงไหม
ได้ ได้จักเดือนก็พ่อ
ห้าหกเดือนนี่แหละครับ
ห้าหกเดือน
ครับ
เป็นไงพ่อเลี้ยงเลี้ยงง่ายบ่เลี้ยงควาย
ก็ง่ายอยู่ครับเลี้ยงคุ้ยครับ
อืม
ซึ่งมันบ่ได้ใครเอาเขาบ้านแล้วไว้ทงเลยไหมครับ
โอ้ก็คือเอานอนอยู่หน้าเลย
ครับผม
เอาลามไปจั่งซี้เบิดมื้อเลยบ่พ่อ
แม่นลังเทียก็เอาเขาคอกนอนเว้นก่อนไหมครับจะเอาออกมา
โอ้ยกลางเว้นเดี๋ยวนอนเว้น
เอานอนไหมครับทันแดดบนบ่มีใครมีห่มไหมครับเอาเขานอนเว้น
อืม บัดนี้เอาไปนอนน้ำบ่พ่อ
นอนครับมีหนองพร้อมครับอยู่นี่ครับ
ไอ้น้องปลาน่ะบ่
บ่เฮ็ดคูดไปตั้งหากครับ
โอ้อันบ่อปลาต่างหาก
บ่ให้ไว้ครับ
บ่อให้ควายลงนอนก็ต่างหาก
ครับ แม่นครับ
อืม บ้านนี้อีพ่อได้เกี่ยวหญ้าบ่พ่อ
เกี่ยวอยู่ครับเดี๋ยวนี้กำลังปลูกไว้รอบคอกมันนั่นหลายอยู่ครับเดี๋ยวนี้
โอ้ทั้งปลูกน้ำ
แม่นครับ
โอ้แต่ว่าหม่องลามนี่ก็บ่อึดหญ้านะพ่อเนาะ
แม่นครับเทียนฮอดมือแรกนี่ก็บักหาเงื้องหมดแล้วครับนี่
โอ้ก็บ่ยากกันเนาะพ่อ
ครับผม
เลี้ยงควาย ฮู้บ่พ่อควาย
ใครอยู่ครับมันนี่ท่านปล่อยเอื้นเขาคอกคนก็ย่างพุ่นเลยครับ
โอ้
จังว่าลามไว้ค่าคนไปหันไปนี่ก็เลยลามมันไหวไหมครับ
อืม
ท่านจูงตัวหนึงมันก็ย่างน้ำก้นกันเลย
ก็ไปนำกันเลยยามเข้าคอก
ครับผม ครับ
อืม นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงสี่โต
ครับผม
สิได้มีเอามาเพิ่มอีกบ่พ่อหรือจั่งใดครับ
อยากเอามาอยู่หรอกครับอีกจะคูอยู่
โอ้เพราะว่าเลี้ยงไหวอยู่แม่นบ่
แมนครับเดินกับบ่อึดปานนี้
อืม เอาบัดนี้พ่อคันสมมุติว่าอันดำนานี่ มีหม้องเลี้ยงบ่บัดนี้
ดำหน้าก็ย่างไว้เดินเลยครับมีเดินอยู่
โอ้เดินทางข้าง
หน้าคอกอยู่หน้าคอกพอดีไหมครับ
อ๋อก็คือเอาไว้หัน
ครับ
กับไว้ในคอก
แมนครับ
บัดนี้หญ้าเราก็เกี่ยวเอา
แมน
อืม คันมันได้เลี้ยงแล้วก็เอามันสมควรเนาะพ่อเนาะ
แมนครับเอามันสุดเลยมันนี่ครับ
คันมันน้อยหลายก็พอกระเทิน
ครับ <laughs> ว่าพ่อหามาอีก
<laughs> อืม คืออย่างตัวนี้นี่ ได้มา หลายบ่พ่อเนี่ย
โอ้ซื้อมาเป็นคูไหมครับแสนกว่านี่แหละครับ
แสนกว่า
แมนครับ
กับลูกเพิ่นบ่
แมนกับลูกผมตัวเป็นสาวตัวใหญ่นะครับ
โอ้ลูกเพิ่นอยู่พุ่นแม่นบ่
ครับ ตัวใหญ่นั่น
ตัวใหญ่บ่พ่อ
ชื่อว่าดอกคูณครับตัวนั้น
ได้อายุประมาณเท่าไหร่เนาะ
อีพ่อแปดเหรียญไปบุญนี่ครับ
โอ้ โอ้ใหญ่ดีนะพ่อเนาะ
ครับตัวนั้นเครื่องอุดรตัวนั้นสองตัวนั้น
อันไหนก็พ่อ
เครื่องบักอุดรเพิ่นเดินกล้วยบักอุดรไหม
สร้างอุดรบ่
แมน
แม่นบ่
แมนบักหางหางอันบักหูดำไหม หูปลายหูดำสองตัวนั้นแมนเมื่ออุดร
เพิ่นมีใบให้บ่
มีอยู่ครับ
โอ้มีใบมีหลอนให้
แมนครับ
อืมผลลูกเพิ่น ได้มาแสนกว่าติ
แมนครับตัวนั้นแสนสองอันคูณ เอามารุ่น
โอ้อันอันนั้นแม่นี่เนาะ
แมนครับแสนสอง
แม่นี่กับลูกแสนสองบ่พ่อเนี่ย
แมนครับ
นี่ครับ อ่าลูกเพิ่นผู้หรือแม่ล่ะครับ
ผู้ครับตัวนั้น
ลูกผู้แสนสองแม่ท่านเนี่ยผสมบ่
ครับ ผสมละสองเดือนแล้วครับ
อ๋อพ่อไหนเนาะครับใส่ไว้
จากเป็นทางใดละหมอเดียวกันนี่แหละครับกับตัวนี้ครับ
อืมแต่ว่าก็มีใบมีหลอดเนาะ
มีครับมีใบครับ
ครับ ที่พ่อเพิ่นเลี้ยงควายใหม่ครับ ลูกสาวให้มาอยู่เนาะอยู่หน้าบ่พ่อ
แมนครับ
อืมป๊าดเบิ่งหม่องเลี้ยงครับ บ่อึดแต่หม่องลามนะพ่อเนาะ
ครับผม สัญญามเกี่ยวเขาก็หา ลามหล่นน้ำทงนา
อืมบานการเกี่ยวเขาออกนี่แห้งสิคักกันบ่พ่อ
ครับผม
มองมองลามมองเลี้ยง
ครับ ท่านบ่มีเรียกพุ่นแล้วครับหัวหน้าผมแล้วพุ่นปลาอยู่ข้าพุ่นแม่นเบิดแล้วพุ่น
โอ้ทางพุ่นก็เลี้ยงได้คือกัน
แม่นครับเป็นหน้าผมเองครับทางพุ่น
โอ้มีจักไรล่ะพ่ออยู่นี่
ประมาณยี่สิบไร่แหละครับ
ของพ่อนะ
แม่นครับ
ป่าโต
ร่วมกับตัวนี้กับตัวเทิงพุ่นครับ
มันเลี้ยงได้เป็นสิบเหมือนตอนนี้พ่อควาย
ได้ครับ จังว่าขยายคอกออกน้ำบ่เศร้าอยู่
อืม ตอนนี้มีอยู่สี่ตัวเนาะ
แม่นครับ
ว่าอยากได้มันอยากจะคู่บ่
อยากได้อยู่นั่นแหละครับ
จะโคมติ
ครับขึ้นกบขึ้นปลามันคามีกำไรหลาย
เป็นไดพ่อราคาควายซื้อมาถือว่า
กะบ่ว่าตกใจอย่างนี้แหละครับเพราะว่ากระเทิงอยากเลี้ยงอยู่จักหน่อยอยู่ไหมครับ
อืม คือ พ่อก็ซื้อมาสองสองโคมเนาะ
แม่นครับ
ตกอ่าโคมโคมนี่แสน
แสนถ้วนครับตอนนี้ครับ
อันนี้แสนถ้วนบ่พ่อแสน
แม่นครับมาก่อน
แสนหนึ่งนี่นะ
แม่นครับ
โอ้มันก็ได้ดีตัวนี้พ่อ
มาก่อนครับตัวนี้
ลูกตัวเมียพร้อม
ครับลูกแม่ครับตัวนี้
อืมอ้างดีนะพ่อเนาะ
ครับ
สูงก็สิร้อย
บ่เคยวัดบ่เคยหยังจักเทียไหมครับ
ร้อย
มันเลี้ยงควายใหม่ว่านี่จัก
ก็สิร้อยสามสิบ กว่าๆแหละเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ได้มาแสน แสนหนึ่งเนี่ยแม่ลูกเนาะ
ครับผม
โอ้ ก็ถือว่า พ่อเลี้ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อืม สมัยก่อนเป็นไหนพ่อสมัยพ่อเลี้ยงควายตะกี้
โอ้ยก็ปล่อยมาทงผิดแล้วครับลงกุดปุ่นกุดน้ำใสครับ
แต่ก่อนนะ
แมนครับปล่อยมดมือมดเว้นเลย มีแต่
ตะกี้เลี้ยงหลายตัวบ่ครับ
ประมาณสี่ห้าตัวแล้วครับ
ราคาควายตะกี้เป็นไดพ่อ
มัน มันก็ถืออยู่เดียวประมาณหมื่นสองหมื่นนี่บ่แต่สมัยเลี้ยงควายตะกี้
โตละบ่หรือเป็นโคมสิบ่ถ้าสมมติว่า
ครับผม บ่แม่นเป็นโคมเลยครับเป็นตู
โอ้โตละนี่
แมนครับ
ไปตกตัวละหมื่นกว่านี่เนาะ
ครับตะกี้มันเป็นควายปล่อย
อืม
มันหลายเด้เหมือนบ่มีแต่แนวเดียว <laughs> ตะกี้
มีแทบทุกเฮือนแม่นบ่พ่อแต่ก่อนเนี่ย
แม่นตะกี้แต่ก่อนนี่มีแทบทุกเงี้ยนทงนี่บ่มีหยังดอกเหลียวไปนี่มีแต่ควาย
อืม โอ้แต่ก่อน
แม่น
เว้าอีแต่จักปีพ่อ
เฮ้ยตะกี้ผมแต่ผมเป็นหนุ่มผมมันมันดีหลายปีเด้สมัยตีเข่าผมเด้
แต่เป็นบ่าวแม่นบ่ทันได้เมียบ่
แม่น ตะกี้บ่อนได้ได้เด้ตีเข่าตีเข่าเกี่ยวเข่าเด้สมัยตะกี้บ่มีรถเกี่ยวเด้
อืมแต่ยุคนั้นติ
ครับผม
บ้านเฮานี่มีตั้งแต่อันควายอะติ
แม่นเดี๋ยวนี้อ้อมบ้านเดี๋ยวกำลังหลาย
บ้านนี้กำลังกลับขึ้นมาอีกกันบ่
แม่นกำลังกลับมาผู้ผู้ละคนอยู่บ้านบ่ได้ก็ออกมาอยู่ทงสิแล้วนี่
เอาบ้านนี้พ่อมันเป็นจั่งใดอั่น ตะกี้มันเลี้ยงควายกันทุกเรือนเนาะ
แม่นครับ
บ้านนี้มันเป็นจั่งใดมันคือเซาเลี้ยงมา
มันไดีตามยุคตามสมัยมันก็บ่จักถ้าเกิดสมัยตะกี้บ่มีรถเกี่ยวรถดำนาเนาะ
ครับ
ซุมื้อนี่มันมีมันนี่คนก็สิเอาควายออกก็เอาควายสีส้มสีหยังมาแทนนั่นนะ
โอ้ยตะกี้มันเอาควายไถนาแม่นบ่
แม่นตะกี้สมัยตะกี้
บาดนี้พอรถ มันนั่นรถไถเดินตามนี่เนาะ
แม่นครับ
ตะกี้เนาะ
แม่น
รถไถเดินตามมาบัด ควายมันก็เลยบ่ได้ใช้งานแม่นบ่
ครับไถนาบ่เป็นแลนเลย
อืม
สมัยเดี๋ยวนี้เอาไปใส่แอกนี่แบกแบกไถกับแอกแล่นน้ำก้น
อืม
ทุกมื้อนี่
เทิงบ้านนี้ บ้านเฮามันก็บ่ค่อยกินควายพร้อมเลยเนาะ
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
กินแตะงัว
กินแต่งัวบ้านเฮานะ
แม่นกินแตะงัว
บ่บ่ค่อยกินควาย กินก็ส่วนน้อยเนาะ
แม่นถือกินก็จะเอียนอยู่คุ้ยงัวก็ได้
อืม บ้านนี้หนึ่งคนก็บ่กิน
ครับ
สองก็ อ่าไถไร่ไถนาก็บ่ได้เอางัวเอาควาย
แม่น ครับ
บ่ได้เอาควายไถแล้ว
ครับ
อืม บ้านนี้ก็เลยปล่อยออกแม่นบ่
แม่นปล่อยออกก็เลยมาหาเอาเมีย
ว่ามันเกือบเบิดบ่พ่อช่วงหนึ่งอะเบิดเลยแม่นบ่
หมดเลยเลยหมดคอกเลยครับครับยกคอกเลย
เบิดบ้านบ่
เว้ยว่าแม่นดิทยอยไปเรื่อยๆเด้ ทยอยออกเรื่อยๆ
ช่วงช่วงหนึ่งอะเบิดบ้านบ่กะว่าคิดว่า
แม่นผู้ลางคนก็ย้ายไปหอดอยู่ไทยพู้นแหล้ว ขายคุ้ยขายเฮียนขายเดิน <laughs> มันแต่สมัยตะกี้มันแรงเด้
อืม
มันแรงมันบ่มีคลองน้ำปลามาจังซี่สมัยตะกี้ลอกปอยได้โน่นนี่ตะกี้
อืม
คนปอเต็มเมิดไม้ลำปอตะกี้อยู่ซ่านกุดตะกี้ขาวจานพัน
อัน ย้ายไปอั่น หาอยู่หากินบ่พ่อเรื่องใด
แม่นตะกี้ไปหาอยู่หากินน้ำกุดน้ำหยังนี่แหละตะกี้ใส่ต่างใส่หยังพูดตึกเหียลงฮอดพูดได้ตะกี้มันบ่
อืม
มันบ่หกขึ้นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หก ผักปอดผักอีหยังเต็ม
โอ้ตะกี้มันบ่รกบ่พ่อ
แม่นซุมื้อนี่ท่วมได้นี่ว่าหันก็ท่วมได้นี่
น้ำอะนะ
แม่นท่วมสองเที่ยแล้วนั่นมองดินเรื่อง เฟี้ยงต่อเฟี้ยงเรื่องเหลียง
ไร่นานี่ท่วมบ่พ่อนี่ ไร่นี่ท่วมบ่
อันนี้ว่าท่วมเลยมีแต่สูบครับตัวนี้ มีปีใดล่ะปีมันท่วมว่าคักกันท่วมหมดไปหมดนั่นมัน อย่าพอดโน่นนี่ตัว
อืม
ปีนั้นปีพศเท่าไรท่วมแถวร้อยเอ็ดยังมาตะกี้ ท่วมหลายตะกี้
อืม ครับ
เหลือไปนี่มีแต่แนวเดี๋ยวขาวพานพามอยู่
โอ้ บัดนี้ ยุคนั้นก็ บ้านบ่อนี่ก็เกือบเบิดแล้วเนาะควาย
แม่นครับเหยียบหมดก็สิงอมาใหม่นี่
บัดเดี๋ยวนี้กำลังกลับมาแม่นบ่
แม่นกลับมาใหม่ล่ะ
หลายเติบแล้วบ่พ่อเดี๋ยวนี้
หลายแล้วครับเลยว่าแม่นดิโอ้ยว่าแม่นดิเป็นเจ็ดสิบแปดสิบเจ้าหรอบ่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้นะ
ครับอ้อมอยู่ทางเราบุญก็มีเลาะแคมป์
มี <laughs> มีอยู่สู่ทางบ่
แม่นครับมีสู่ทางอ้อมบ้านอยู่
โอ้ เริ่มหันกลับมาเลี้ยงเลี้ยงควายแล้วเนาะ
ครับผม
อืม บัดนี้มัน มันเป็นจั่งใดบ่มันคือกันบ่เลี้ยงยุคนั้นกับยุคนี้มันแตกต่างบ่ครับ
สมัยนี้คือสำบายก็สมัยป่วยอยู่สมัยนี้ตอกลักแล้วเขาไปเถียงก็ได้
อืม
<laughs> ตอกลักไว้เขาไปเถียงก็ได้ย่าง ดุนๆจังออกมาหามัน
ครับ
แต่ได้ล่ามลังมือก่อนถ้ามันบ่แดดมันก็ล่ามมืดมือแล้วลักหนึ่ง
อืม แต่กี้มันได้นำก้นควายเบิดมื้อบ่
แม่นย่างน้ำมืดมือลังเทียกับเพอรับก็จนเสียหมดแล้วเป็นคืนสองคืนหมด
โอ้
<laughs> นอนรับน้ำเถียงหน้า
โอ้ มันไปเรื่อยๆของมันบ่
แม่นั่นก็ไปเรื่อยๆตั้งเทียน้ำได้อยู่ผลบรรลาดมันก็ง้อมาเถียงหน้าคือเอาเด้อมองนอนอยู่ไสมันก็อยู่หัน
อืม
สองมือสามมือมันก็ง้อมาเถียงหน้าคือเก่าไม่ห้วยสมัยตะกี้ <laughs> แม่น
มันกินไป มันก็สิหลงไปแน่เนาะ
แม่นมัน
บาดนี้มันก็จั่งสิหาทางกลับ
แม่นหาทางกลับบ่ได้ก็หลงอีหลีเสียเลยแหละบัด
ครับ
ซุ
อืม
ซุมื้อก็ไคอยู่มันบ่ใครได้ปล่อยมันบ่ใครนำมัน
ซุมื้อมันก็มีระบบใหม่นำเนาะพ่อเนาะมีการปลูกหญ้าเนาะ
แม่ แม่น จักหน่อยก็ฉีดยาหญ้ามันก็บ่กล้าใกล้แล้วควาย <laughs> ไถนาเพิ่นได้ฉีดไปหมดเด้นี่แต่เพิ่นได้เฮ็ดนา
อืม บัดนี้เราเฮ็ดจั่งใดบัดเราก็ปลูกเอาบ่
เอาบางเที่ยเฮาก็ลามเดินของเฮานั่นแหละครับ
อืม
สิจงไว้นั่น เกี่ยวหญ้านำแหน่ก็เอามันออกมา เสริมแดดเสริมหยังแหน่ก็เอานอนน้ำเข้าคอกนอนเว้นเท่านั้นตัวครับ
กลางเว็นคือให้นอนแม่นบ่
แม่นครับ
เอาออกช่วงใดพ่อ
ประมาณเช้าประมาณสองโมงกว่าๆก็เอามันออกมาอาบแดดแดดแก่ๆก็เอาเข้าคอก
อืม
นี่อันประมาณสี่ห้าโมงก็เอาออกมานี่มันอีก เอามาเอาอากาศ
ครับ บัดนี้ค่ำปานใดเอาเข้าเมีย
เพราะมัน ก็พุ่นแล้วครับประมาณห้าโมงพุ่นแล้ว
ห้าโมงแลง
แม่นครับ
อืม ห้าโมงแลงก็เอาเข้าคอก
ครับตามเวลามัน
บัดนี้เอาเข้าไปแล้วมีแนวให้กินบ่พ่อ
ก็เอาหญ้าเห็นไหมครับเกี่ยวหญ้าไปอยู่ครับที่ว่าหน้าคอก
อ๋อ
เอาหญ้ามันกินยามกลางคืน
บัดนี้พ่ออั่น ให้หัวอาหารบ่นี่ครับ
บ่ครับบ่ได้เลี้ยงมีแต่หญ้าอย่างเดียวครับ
บ่มีหัวอาหารเนาะ อืมเฟียงนี่ครับ
เฟี้ยงก็บ่ใครให้กินครับแต่แม่นาปีซั่นเกี่ยวข้าวเหนียวก็เอามาให้มันอยู่ครับตีเอา
อืมโอ้ตีเอา
มัดไว้ ตีเอาตีข้าวเหนียวเอาแต่เกี่ยวหญ้าหลาย
อ๋อ
มันได้สีมากินแล้วมันได้เรียกเม็ดหญ้ามันบ่เป็นตากิน <laughs>
อ๋ออันนี้ก็คือเลี้ยงแบบว่าเน้นหญ้าเป็นหลักเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับเอาหญ้าเป็นหลัก
หนึ่งมันก็ประหยัดต้นทุนนำเนาะ
ครับ
คันหัวอาหารมันก็สิเปลืองไปหลายอีก
คือจังจานว่างนั่นล่ะเทิงหัวหำเทิงห้ำเทิง <laughs> ให้เยอะงัวเล่าคุ้ยเล่าเป็นราคา
ครับ อันนี้คือพ่อก็หวนกลับมา
ครับ
กับ
กลับมาเลี้ยง
ช่วงนี้บ่ทันได้ว่าสิขายเนาะพ่อเนาะ
บ่ครับบ่ได้ขายแล้วครับเลี้ยงเบิ่งก่อนครับมันแพร่มาหลาย
อืมเพราะพ่อตั้งแต่เริ่มได้ห้าเดือน
ครับ
ประมาณห้าเดือน นี่จะสิซื้อมาเติมอีกเนาะ
ครับนอกนั้นก็สิให้ลูกให้หลานเอามาให้ เลี้ยงเอาลูกมันต่อก็มีอยู่เขาเลี้ยงอยู่บ้านเฮาหลายอยู่
อืม ครับ
<laughs> มันเลี้ยงบ่ถึง
อืม ใครแหน่อยู่ทางพี่ก็หญ้าก็พอมีพอได้กินอยู่เนาะ
ครับพอได้เลี้ยงลางเที่ยก็เอาเข้าป่าหมู่ไม้หมู่นั่นล่ะ
ครับ
หญ้าหลายๆก็ค่ำก็เอาเข้า
พ่อเลี้ยงผู้เดียวแม่นบ่นี่
ครับผม
เลี้ยงควายผู้เดียวสี่ตัว
ให้เมียก็ให้ ครับ
เทิงเลี้ยงไก่
ครับ
เทิงเลี้ยงปลาเลี้ยงกบพร้อม
ครับอันนั้นให้ลูกชายกับเมียเบิ่งครับปลากบไก่
ปลากบไก่นี่เป็นลูกชายกับเมีย
ครับ
ลูกชายกับลูกไผ่
ครับลูก
พ่อนี่คือเบิ่งควาย
ครับผม
อืม โอ้นี่คือพ่อหยังก็พ่อ
พ่อไหมครับแท้คำมิ่ง
พ่อไหมเนาะ
ครับ
ชัยคำมิ่ง
แมนครับ
อยู่บ้านบ่อเนาะแต่ตอนนี้ก็ออกมาอยู่
แมนครับ ดอนผึ่งครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นดอนเพิงบ่ครับ
แมนครับ
อืม ไปนี่สิเป็นบ้านเหล่าเนาะ
แมนตรงขึ้นไปเนี่ยเป็นบ้านเหล่า
ครับ กะ พ่อจำเบอร์ได้บ่เบอร์โทร
บ่ครับ
จำบ่ได้เนาะ
ครับ
นะกะแต่ว่ามื้อนี้ทางช่องเชือกทองคำกะ ผ่านมาต่างมาเล่นมายามมาพูดคุยนำ
ครับ
กะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ